สวัสดีค่ะ
วันนี้โปรบีมีเคสอะไรมาฝากพวกเราคะ
ก็มีเคส หลายโรคนะแต่ว่าในที่สุดแล้วที่หนักๆคือน้ำท่วมปอด
อืม อ๋อ
ไม่ น้ำท่วมปอดเนี่ยเป็นนานเลยนะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นชายนะคะอายุ
ค่ะ
66 นะคะ
อ๋อ 66แล้วนะคะ
ใช่ชายอายุ66
อืม
แล้วก็มีเรื่องเบาหวาน
อืม
แล้วก็มีเรื่องโรคหัวใจ
โอ้โห
แล้วก็คือเบาหัวใจเนี่ยนะคะก็มีปัญหาตีบ
อืม
ฉีดสีแล้วก็ถึงพบว่าตีบใช่ไหมก็เลยต้องทำ
อืม ค่ะ บอลลูนอืม
บอลลูนอย่างนี้ และตั้งแต่บัดนั้นนะตั้งแต่ทำฉีดสีแล้วก็ทำบอลลูนอะไรมาเนี่ยคือหัวใจอ่อนแอเนาะ
ค่ะ อืม
ไตก็เลยเสื่อม
อ๋อ
มันก็กระทบกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใจหัวใจกับไต
หัวใจกับไตเป็นเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันค่ะ
อืม
พอหัวใจอ่อนแอเครื่องปั๊มน้ำอ่อนแอเครื่องกรองก็
ค่ะ ก็อ่อนแออืม
ทำงานไม่ไหวนะคะก็ไตเสื่อมอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะอืม
ก็ ที่เขาติดต่อบีมาเนี่ยก็คือไตเนี่ยค่าครีเอตินีนอยู่ที่เดี๋ยวนะ 2.2 คำนวณดูแล้วตอนนั้นก็ค่าไต
อืม
eGFR อยู่ประมาณ 40 อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็แต่หลักๆแล้วคือปัญหาก็คือเขาน้ำท่วมปอดเนี่ยนอนราบไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ปัญหาหลักเลย
อืม
ก็ถูกต้องควบคุมน้ำคือหมอให้ดื่มได้วันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน
ค่ะ
800 เรียกอะไร 800 มิลใช่
800 มิลลิลิตรอา
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาจะเป็นหนักกว่านี้
นะอืม
ใช่เขาก็เลย ติดต่อมาคราวนี้บีก็บอกว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยชุดฟื้นฟูไตเร่งด่วนเนี่ยเราจะให้ทานอูมิ2 ฮาร์ 1
ค่ะ ค่ะ 2 5 1 อืม
แต่ในกรณีนี้เนี่ยเขามีน้ำท่วมปอดนอนราบไม่ได้เหนื่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเขาบอกว่าทานฮาร์ท2ได้ไหมบอกได้
อืม
ก็เลยสั่งชุด ลองก่อนอยากลองก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็10วันก็อูมิ20ซองฮาร์ท20 ซอง
ค่ะ อื ม
อยากลอง10วัน
อืม
ปรากฏว่าผ่านไป10วันเขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นแต่ก็ยังนอนราบไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม ไม่ค่อยได้อืม
แต่รู้สึกสดชื่นขึ้นเหนื่อยน้อยลงอะไรเงี้ยเขาก็เลยสั่งชุดที่2ไป
ค่ะ ค่ะ
พอครบ20วันก็เผอิญว่าได้ไปหาหมอ
อ้อ
ได้ไปหาหมอพบหมอพอดีไปตรวจค่าไตค่าอะไรต่างๆเนี่ยดูเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาจะบวมใช่ไหมคะก่อนหน้านั้นเนี่ยหมอจะให้ยาขับปัสสาวะเนี่ยทานเช้า2เม็ด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กลางวัน2เม็ด
ค่ะ
แล้วก็เท้าบวม
อืม
และนี่พอทานที่ของเราเนี่ยไป2ชุดมา20วัน
อืม ค่ะ
ก็ไปหาหมอพอดีเนี่ยก็เป็นข่าวดีทั้งสิ้น เพราะว่ายา
ค่ะ
ขับปัสสาวะก็เหลือแค่เช้า1เม็ด
อืม
กลางวัน1เม็ด
อืม
แล้วก็ค่าครีเอตินีนเนี่ยเป็น 1.7
อืม
คำนวณแล้วก็ขึ้นมาเป็น 52% นะ
โอ้ ขึ้นมาเป็นสิบ
51 หรือ 52 ใช่
ขึ้นมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอืม
แล้วก็ไม่บวมแล้ว
ค่ะ
นอนราบได้อย่างเงี้ยเขาบือกเขาโทรมาถามบีนะเขาบอกว่าคุณของคุณเนี่ยใส่สเตียรอยด์หรือเปล่า
อ ม โอ้ อ่า
เอาเขาถามอย่างนี้เลยเขาบอกว่า
อืม
เห็นผลเร็ว
มันดีมันเร็วมันเร็วเขาบอกว่าญาติเยิดอะไรเนี่ยสงสัยเลยเขาบอกว่าทำไมเขาเนี่ยดูแข็งแรงหน้าตาสดใส
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นออกไปทำงานได้
อือฮะ
งานเขาคืออะไร
อืม
เขาเลี้ยงวัวนมอยู่สระบุรี
อื
โอ้
เขามีวัว
ม
ฟาร์ม
นมแล้วก็เป็นเขาเรียกวัวอะไรที่ไว้ผสมพันธุ์อะ
วัวขุน
วัวโค
วัว
ขุนอะไรสักอย่างเนี่ย
โคขุนอะไรเงี้ยเหรอคะอืม
ใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีอยู่40ตัวเขาบอกเขายังบอกเลยบอกว่าวันหลังคุณบีไปเที่ยวฟาร์มเขาไหม
อื
น่าไปเที่ยวฟาร์มเขานะเนี่ย
ม
เขาสั่งชุดที่3แล้วตอนนี้เขาแค่ถามว่าก่อนสั่งชุดที่3เนี่ยเขาก็ถามไงว่าเอ๊ะใส่สเตียรอยด์หรือเปล่า
ค่ะ อ่าค่ะ
อืม
เพราะว่าทำไมมันด
อืม เห็นผลีเร็วอืม
แล้วก็เขาแข็งแรงเขาขับรถเนี่ยออกไปเขาเรียกอะไรช็อปรถอะไรของเขาอะคือมันจะแบบขับไปแล้วมันก็จะตัดหญ้าให้วัว
อืม
ตัดหญ้าแล้วมันก็หญ้ามันก็จะดีดขึ้นรถ
อ๋
อืม
อีกทีนึงเพื่อขนไปให้วัวกินอะไรอย่างเงี้ย
อ อืม แล้วพี่บีตอบเขายังไงครับ
เรื่องสเตียรอยด์ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
คือบีก็บอกว่าเดี๋ยวนะสเตียรอยด์เนี่ยมันเป็นยาเคมีนะที่อันตรายมากเนี่ยต้องจ่ายโดยหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะคือหมอเท่านั้นนะที่จะให้สเตียรอยด์กับเราได้เราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่มีขายทั่วไปตามร้านขายยานะสเตียรอยด์ใช่ไหมเราไปซื้อกินไม่ได้นะ
อืมค่ะอืม ใช่ใช่
มันอันตรายฮะ
อันตรายใช่
คราวนี้เนี่ยบีก็บอกว่าถ้าเป็นยาสเตียรอยด์เนี่ยจะต้องถูกจำหน่ายด้วยหมอนี่ของบีเจลเนี่ยเป็นสารอาหารคุณภาพสูง
ค่ะ
นำเข้ามาเนี่ยนะคะมีอย.ถูกต้องและพวกบีเนี่ยไม่ได้เป็นหมอ
ค่ะ
จำหน่ายได้เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีสเตียรอยด์มันไม่ใช่ยาใช่ไหมคะของเราไม่มียาเคมีก็เลยเนี่ยบีก็บอกให้ความมั่นใจว่าเนี่ยอย.ของเราเนี่ยเพราะว่าของเราเนี่ยไม่ใช่ยานะเราอย.ของเราเนี่ยเป็นสารอาหารสกัดธรรมชาติคุณภาพสูง
อืมค่ะอืม อืม ค่ะ แล้วดูดซึมเร็วด้วย
นะคะดูดซึมเร็วมันก็เลยเห็นผลเร็วนะคะเขาบอกว่าญาติแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงดีขึ้นเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะอืม
สงสัยว่ามีสเตียรอยด์ไหมเนี่ยแหละบีก็ให้ความมั่นใจไปว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าถ้ามีนั่นคือยาก็ต้องเป็นหมอสั่งพวกบีคงแนะนำคุณไม่ได้
อื ม ค่ะ อื
นะคะ
มค่ะอืม
แล้วก็ที่ว่าดีขึ้นเร็วเนี่ยเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นแบบเจล
ค่ะ
แล้วก็ดูดซึมเร็วนะคะดูดซึมได้มากกว่า
ซึมเร็วอืม ค่ะ
แล้วก็เร็วกว่าจึงเห็นผลเร็วกว่าอย่างนี้เนาะเขาก็ดีใจแล้วเขาก็สั่งชุดที่3ไปแล้วก็ชวนบีไปเที่ยวบ้านด้วยไปดูฟาร์มวัวด้วยอย่างนี้ก็ดีใจกับลูกค้าเนาะเพราะว่าเขานอนไม่มีความสุขเลยอ่ะนอนราบไม่ได้ตอนนี้เนี่ยไม่บวมแล้วนอนราบได้แถมค่าไตก็ดีขึ้นออกไปทำงานได้อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะอืม อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อื
ด้วยอูมิ2 Heart 2เพราะว่าเขาเป็นเรื่องหัวใจบอลลูนแล้วน้ำท่วมปอดก็เลยทาน
ฮาร์ทสองอืม ค่ะ
Heart เป็น2ซองอย่างนี้ค่ะสุดยอดนะ
ค่ะ สุดยอดค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะ